วันนี้มาชวนกันซ่อมร่างกายจากการได้รับบาดเจ็บจากการที่เราออกกำลังกายในรูปแบบอื่นๆกันค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะเราโชคดีได้รับ 2 เคสนะคะ ที่เป็นเคสที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะคะ เคสแรกคือได้รับบาดเจ็บเป็นรองช้ำมาเลยนะคะ จากการเตะฟุตบอล ซึ่งมองแล้วเนี่ยคือไม่น่าจะเกี่ยวกันเลย อีกเคสหนึ่งไปปีนผาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ ในส่วนของข้อเท้าเหมือนกันมานะคะ แล้วนำก็ได้แนะนำท่าโยคะที่เป็นท่าง่ายๆเบสิกเลยในการที่จะฝึกเพื่อเหยียดยืดร่างกาย เหยียดยืดข้อต่อในส่วนต่างๆนะคะ ร่างกายของเรามีความจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องถูกเหยียดยืด นอกจากความแข็งแรง นอกจาก strength แล้วร่างกายของเราต้อง flexible ด้วยค่ะ เวลาที่เราจะฝึกเหยียดยืดร่างกายเพื่อให้เขาไป support กับกีฬาหลากหลายชนิดที่เราเล่นนะคะ จริงๆแล้วนำบอกทุกคนเลยค่ะว่าเราจะสามารถเล่นกีฬาอะไรก็ได้ตามที่เราชอบ ทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่เราชอบและเราอยากทำ นำบอกทุกคนเลยนะคะว่าทำให้ครบทุกแบบ ทำให้ครบทุกชนิด เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะทำจริงๆ แต่เวลาที่ได้รับบาดเจ็บมาแล้วนะคะ นำมีทริคง่ายๆในการยืดเหยียดในการฝึกให้เขาค่ะ ท่าที่นำแนะนำเลยแล้วเป็นท่าโปรดของทุกๆคน ท่าโปรดของทุกคนนี่คือไม่ใช่ว่าทำได้นะคะ แต่ว่าเวลาทำได้แล้วเนี่ยชอบท่านี้มากเพราะมันเหยียดยืดจริงๆ ท่านั้นคือ downward facing dog ค่ะ หลายๆคนที่เป็นในกลุ่มของสายการฝึกโยคะเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า downward facing dog เนี่ยคือท่าอะไร คือคล้ายๆสามเหลี่ยม พับตัวลงไปนะคะ มือวางเท้าวางเต็ม แล้วก็ยืดสะโพกส่งขึ้นไปสูงๆ จะเป็นท่าออกในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะคะ ในท่านี้นะคะ สิ่งที่ร่างกายจะได้เหยียดยืดคือเส้นแฮมสตริงด้านหลังขาเราให้นึกภาพตามเนาะ นำจะมีบางท่าที่เวลานำฝึกนำก็จะบอกว่าเนี่ยคือ downward facing dog นะคะ ให้เราท่านี้เราต้องการยืดแฮมสตริงเส้นหลังขา ถูกไหมคะ สิ่งที่เราได้ และนอกจากเสริม นอกจากแฮมสตริงที่เราจะยืดได้แล้ว เราจะได้ยืดในส่วนของเอ็นร้อยหวาย เอ็นร้อยหวายคือส่วนของ หลังข้อเท้าด้านหลังนะคะ และในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนหน้าเท้าก็จะถูกหดนะ ร่างกายเนี่ยจะทำงานหลายๆด้านหลายๆมุมของร่างกายตรงกันข้ามกันเลยนะคะ ในท่า downward facing dog ท่านี้นอกจากจะได้ในส่วนขาในส่วนแฮมสตริงแล้ว ข้อพับในส่วนของสะโพก ผู้ฝึกก็จะได้แน่ๆ คือพับตัวได้ และนอกเหนือที่จะไปยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ คือท่านี้เป็นท่า inversion เห็นไหมคะ เป็นท่าเลือดลงหัว นอกจากที่ผู้ฝึกเนี่ย จะได้รับการเหยียดยืดร่างกายในส่วนต่างๆแล้ว ระบบเลือดข้างในนะคะ ถูกหมุนเวียนสับเปลี่ยนหมดเลย เวลาเรานะคะนำบอกทุกคนเสมอเลยว่า เราจะซ่อมร่างกายเราส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย เราไม่ใช่จะไปทำแต่ตรงนั้น เช่นฉันปวดขา ฉันจะไปนวดแต่ขาเท่านั้น มันอาจจะหายค่ะในชั่วครู่ชั่วคราว หายภายในครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมง แต่ในระยะยาวแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาอีก เพราะจริงๆแล้วทุกคนนะคะ ร่างกายต้องรู้เลยว่ามันเชื่อมต่อกันในทุกส่วน เพราะจริงๆแล้วการนวดขามันก็จะเป็นการคลายแต่ขา แต่ในหลักความจริงคุณยังตึงไหล่อยู่เลย คุณยังตึงหลังอยู่เลย คอคุณยังตึงอยู่เลย ร่างกายมันก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งระบบประสาทมันก็คลายกลับมาทั้งตัวค่ะ ขามันก็ต้องกลับไปรองรับการปวดใหม่ คอมันก็ยังต้องเจ็บอยู่ทั้งที่เราไปนวดตัวมาแล้วมันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วโยคะนะคะเป็นการฝึกในระดับชั้นลึกของร่างกายเลยนะคะ นอกจากจะได้ในส่วนทุกส่วนต่างๆของทุกท่าพร้อมกันแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่าง ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็ตามแต่ทุกส่วนนะคะ จะได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกันทางร่างกายด้วย นำบอกทุกคนเสมอเสมอเลยค่ะว่าการฝึกโยคะคือเรื่องสำคัญมาก ไม่ว่าจะเจ็บป่วยจากรูปการออกกำลังกายในรูปแบบไหนมานะคะ มาซ่อมร่าง มาซ่อมแซมร่างกายด้วยกลุ่มท่าโยคะธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เราไม่ต้องทำท่ายากแบบคนที่เขาจะ advance ทำท่าอะไรได้เนี่ยก็ทำไปก่อน แต่ณวันนี้เราทำได้เฉพาะท่านี้และแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ค่ะ เพราะแค่นี้คำว่าแค่นี้ของโยคะเนี่ยมันคือแค่นี้ในรูปแบบที่เราทำได้ณวันนี้และก็มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราณวันนั้นทำให้เราสามารถซ่อมร่างกายของเราได้นะคะ Downward Facing Dog เป็นหนึ่งในท่าหลักๆท่าแรกที่นำจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นในการซ่อมร่าง แต่ก่อนที่จะมา Downward Facing Dog เราก็จะมี alignment แห่งการขึ้น Down Dog ทำอย่างไร จะวางตัววางมือวางขายังไงแบบนี้ค่ะนำจะสอนค่อนข้างจะละเอียดแบบนี้นะคะ และผู้ฝึกที่ถ้าฝึกกับนำถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ก็จะรู้แล้วว่าต้องวางตัวแบบนี้ทำตัวแบบนี้ ยืดแขนแบบนี้ ยืดขาแบบนี้แล้วร่างกายจะไม่เจ็บปวดเพิ่มค่ะ มีแต่จะทำให้เขาหายเร็วขึ้น หายดีขึ้น แล้วก็คงอยู่แข็งแรงแบบนี้ในระยะยาวกับเราไปนานๆด้วยนะคะ ลองดูค่ะ ลองกลับมาใช้กลุ่มท่าโยคะ ท่าง่ายๆ ท่าเบสิกนะคะ ในการซ่อมแซมร่างกายที่ได้รับการบาดเจ็บนะคะ ที่ได้รับความเจ็บมาจากกีฬาประเภทอื่นๆ ชนิดอื่นๆนะคะ ลองมาฝึกโยคะกันค่ะ